ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
What?
เจ็บไหมเนาะ
No. Oh, in Korea very cold. Yen. In Korea very yen. Heike. So so. Heike. ขอบคุณค่ะ Thank you. จุ๊บจุ๊บ Thank you Eike. Thank you so much. Thank you. ขอบคุณค่ะ Thank you. ขอบคุณมากค่ะ 어떻게 <laughs> ทุกคนนี่ขอบคุณค่ะ สนุก but very สนุกทุกคนจริงๆ
เฮ้ยเฮ้ย you see what in water in water fish
Why? Fishy.
fish too much
Music where?
Your phone no you เดี๋ยวไทยไทย
Tire?
นี่เดี๋ยวเจ็บนี่อยู่ต้อง warm ก่อน warm ก่อน
Warm.
warm warm
Okay. I'm warm. Hey, win, Gamin. Charlie die.
ไม่กลัว
<laughs> ไม่กลัว
เย่
<laughs> อ๋อจริง
จริง
อยู่จริงๆไม่กลัว
ไม่กลัว
จริง
Yes, because T day นะ I see your face all day ไม่กลัวแล้ว <laughs> จริงป่ะ we see your eye my eye
Why ไม่กลัว
ไม่กลัวเนี่ยอยู่ดิกลัวไหม
Please กลัว
ไม่กลัว
Why? Because I'm น่ารัก
No.
Why?
<laughs> No, no, no.
Because I'm สวย
No, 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 no.
Because I'm low.
อ่า
<laughs> อ่ะ Why ไม่กลัว
ไม่กลัว
Why?
เนี่ยดูดิ
I want you กลัว
ไม่กลัวไม่รู้กลัวทำไม
I want Charlie กลัว
<laughs> I hate ซาร่า
But I'm กลัว Charlie.
ชาลี very หล่อย
No.
<laughs>
No, you my law. Huh.
นี่
ทุกคน
ต้องบอก
You remember?
Remember
ทุก คน
you bad girl.
Why bad girl?
If Charlie แบบได้มองเท่ง same ได้ <laughs> you funny we funny same.
ทุกคนทุกคน
เดี๋ยว you ตกใจ
ตกใจ I'm ตกใจ ทุกคนทุกคน I'm today very very sad no because Charlie and me in car I'm drink it <laughs> drink it but Charlie back and left arm, my drink oh Charlie oh ทุกคน Charlie oh so finish sorry no oh so Charlie and me very sad but Charlie next oh I forget the I forget the <laughs> Charlie what you say?
เพื่อนไม่เข้าใจ
아니야 아니야 ไม่ไม่ไม่ทุกคน understand
No เป็น
아니야 ทุกคนทุกคนทุกคน
ไหน
understand
No
ทุกคน understand จริงๆ but oh so sorry Charlie ลืม I forget Lee <laughs> you say okay again say
ไม่เข้าใจ
아 okay 아니야 my ทุกคน understand ทุกคน understand จริง
จริง
Some people understand, some people don't understand. You again tell.
เนอะ
아, please.
ไม่ใช่เข้าใจได้ไงกันคือไอตอนจริงอ่ะมันขำมากเพราะว่าคือผมไม่ขำแต่เหมือนเขาขำผมไม่เงยให้คนเล่าเรื่องไม่รู้เรื่องเล่าเข้าใจได้ไงอะไม่ใช่คือเขาขำเออไฟบังคับเข้าใจบอกเข้าใจคือขำเป็น10 นาทีผมก็ไม่รู้ว่าขำอะไรคือเขานั่งในรถแล้วกินน้ำแล้วผมอ่ะหยิบของให้แล้วศอกโดนขวดน้ำแล้วผมก็รีบขอโทษเลยบอกแค่ว่า โอ้ I'm sorry
Oh, I'm so
แล้วประมาณ3 นาทีอ่ะและ4 นาทีอ่ะผมเลยบอกเขาต่อว่าแบบขอโทษขอโทษลืมคำว่าลี่คือพูดไปแค่โอ้ I'm sorry แล้วเหมือนไม่เข้าใจไงผมลืมคำว่าซอลืมคำว่าลี่สักแบบ 3 minute 3 minute 3 นาทีผ่านไปผมก็บอกเอ้ยแบบเมื่อกี้ลืมคำว่าลี่บอกว่า sorry แล้วเหมือนแบบผมว่าไม่ขำหรอกแต่เขาขำเป็น10 นาทีผมก็ไม่รู้ขำอะไร
จริงๆสนุกทุกคน don't สนุก I'm จริงๆสนุก Charlie ปุ๊บ me ปุ๊บ oh so oh I forget Lee
อืม
I forget Lee. Next say very สนุก เข้าใจทุกคนอ่า
เออไม่เป็นไรเพื่อนๆช่วยกันขำหน่อยนะ <laughs> อ่า
ไม่เป็นไรทุกคน I'm very สนุก Today จริงๆสนุก อ่า อ่าจริงๆสนุก So cute. ทุกคนจริงๆสนุกชาลีอ่า
ตกใจ
ทุกคน
ไหนขำเลยมีใครเข้าใจบ้างแต่ขำแต่ขำขำจริงตอนนั้นผมก็ขำด้วยความที่ว่าไม่ได้จะเล่นมุกอะไรแต่คือแบบ ต่างชาติไงกลัวว่าแบบซออย่างเดียวเราไม่เข้าใจ <laughs> ก็เลยลืมบอกลี่แบบโอ้ย I'm sorry แล้วก็ <laughs> เงียบกันไปแป๊บหนึ่งผมก็เออ เมื่อกี้ ลืมคำว่าลี่ <laughs> ก็เลยบอก sorry <laughs> ไม่ชมพูหรอกครับผม
찰 리가 급하게 얘기하다 보니 까 so라고만 하고 멈췄다.
โคตร dark เลยแหละ ดีนะครับ 3 วันได้เรียนรู้ อะไรมาเดี๋ยวชาลี talk work คน
아, จริงๆสนุก 아, 요 며칠은 병원, 요 며칠은 병원에서 지냈어요. ทุกคน <laughs> 아, so, oh, so, I forget Lee. <laughs> I forget Lee. Charlie and me <laughs> together very fun. Ha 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 ha. Many ha ha ha. <laughs> Oh. จ้าจริงๆสนุกตกใจตกใจ <laughs> ตกใจ อ่าสนุกทุกคนมีกามิน is 요 며칠째 찰리랑 저는 매우 아팠는데 지금은 컨디션이 좋아요. 찰리는 아직 완쾌가 안 된 것 같긴 한데 저는 오늘 굉장히 컨디션이 좋아요. 디자이, How are you today? Today, today hospital, yesterday hospital, before today hospital, <clears throat> 요 며칠 동안 병원에 다녔습니다.
ฉันไปโรงพยาบาลมาหลายวันแล้ว
But now my condition very good. I'm DJ. I broadcast, I'm live turn on.
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ